เก่งมากจ้า เอาล่ะเด็กๆ เห็นตัวอย่างจากพี่น้อยหน่าแล้วใช่ไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้ว ครูจะใช้เพลงนี้ในการรำเปิดงานแข่งทักษะวิชาการ โดยจะให้พี่น้อยหน่าเนี่ย เป็นหัวหน้าในการรำครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
น้อยหน่า หญิงสาวผู้มีใบหน้าสวยสดงดงาม และมีความสามารถในการร่ายรำที่อ่อนช้อยถูกตาต้องใจครูทิพย์ ครูสอนวิชานาฏศิลป์เป็นอย่างมาก เมื่อมีงานใหญ่ เธอมักจะมอบหมายให้น้อยหน่าได้ทำหน้าที่นี้ตลอด ฝากด้วยนะจ๊ะ ได้ค่ะครู มาเร็วๆมาเร็วๆเด็กๆ มาเข้าแถวซ้อมกันเลย
ค่ะ
น้อยหน่า เธอมีใจรักในการร่ายรำเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าการรำเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญ ครอบครัวของน้อยหน่าก็ยังคอยสนับสนุนเธอเสมอมา ไม่ว่าจะมีงานประกวดที่ไหน ไกลแค่ไหน พ่อแม่เธอก็พร้อมที่จะพาไป
นั่นน่ะลูกสาวของผมเอง ลูกสาวคนเดียว ลูกสาวสุดที่รัก
และที่สำคัญไปกว่านั้น
เลี้ยงมาอย่างดีเลยล่ะ
น้อยหนาก็มักจะคว้ารางวัลที่หนึ่งมาให้พ่อกับแม่เธอได้ภาคภูมิใจเสมอ และในงานโรงเรียนในครั้งนี้ ก็เป็นงานที่น้อยหนาตั้งใจมากๆ เพราะเป็นงานสุดท้ายก่อนที่เธอจะจบม หก จากโรงเรียนแห่งนี้ วันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก น้อยหนาก็ใช้ชีวิตในการตั้งจิตตั้งใจซ้อมรำ และเป็นผู้นำมาอย่างดีสม่ำเสมอ เอาล่ะค่ะทุกคน พรุ่งนี้จะถึงวันงานแล้ว หวังว่าทุกคนจะทำเต็มที่แบบที่ซ้อมมานะคะ แยกย้ายกันกลับได้ค่ะ เจอกันเช้าๆมาแต่งหน้านะ
ค่ะ
หลังจากที่ทุกคนกลับหมดแล้ว น้อยหน่าเธอจึงนึกอะไรขึ้นมาได้ น้ำหนักลดขนาดนี้น่าจะหลวมแน่เลย อืม เอากลับไปเย็บดีกว่า อ้าวเด็กๆ เร็วๆกันนะจ๊ะ จะได้เลิกแล้ว ครูคะพี่น้อยหนาไปไหนไม่รู้ค่ะ ยังไม่เห็นเลย ครูทิพย์เดินตามหาน้อยหน่าไปทั่วอาคาร
เอ๊ หายไปไหนนะ
จนได้ไปพบกับเธอที่ยืนอยู่ในห้องน้ำมืดๆคนเดียว น้อยหนามายืนทำอะไรตรงนี้ จะได้เวลาแล้วลูก เดี๋ยวถึงเวลาหนูตามไปนะคะ น้ำเสียงของน้อยหนา มันช่างฟังดูเยือกเย็นจนขนลุกไปทั่วทั้งตัว เอ่อ งั้นครูไปรอหน้าเวทีนะคะ
ค่ะ ครูทิพย์
จนกระทั่งเมื่อถึงเวลาแสดง ทุกคนก็ทำได้สวยสดงดงาม แต่มันน่าแปลกใจตรงที่น้อยหนา เธอรำไป ยิ้มไป แต่น้ำตาเธอกลับไหลออกมาตลอดเวลา เป็นอะไรของเขานะ ตั้งแต่เมื่อเช้าละ ครูทิพย์เก็บความสงสัยไว้ในใจ ค่อยถามตอนลงเวทีแล้วกัน เมื่อการแสดงสิ้นสุดลง ทุกคนต่างพากันปรบมือชื่นชมเสียงดังลั่น น้องเอเห็นน้อยหนาไหมลูก ไม่เห็นค่ะ มีใครเจอน้อยหนาไหม ไม่ไม่เลยค่ะ
ไม่ค่ะ
หายไปไหนของเขานะ สวัสดีค่ะคุณพ่อน้อยนา
ครูทิพย์ผมเพิ่งว่างจะโทรมา
คุณพ่อจะคุยกับน้อยนาเหรอคะ
ผมจะโทรมาบอกครูว่าน้อยหนาเสียแล้วนะ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น
คุณพ่อล้อเล่นหรือเปล่าคะ
ครูทิพย์นั่นลูกสาวผมนะ ผมจะเอามาล้อเล่นทำไม น้อยหนาเกิดอุบัติเหตุตอนกลับบ้าน ในมือยังถือชุดนางรำอยู่เลย ไม่น่าเลยลูก
เมื่อครูทิพย์ได้ยินเช่นนั้น ตกเย็น ครูทิพย์ได้พาเด็กๆในวงไปไหว้ศพของน้อยหนา และไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องงานในวันนี้เลย ไปสู่สุคตินะคนเก่งของครูและหลังจากวันนั้น ที่โรงเรียนก็มักจะมีคนที่พบเจอเรื่องราวน่าขนลุกมากมาย บางคนที่ชอบกลับบ้านดึกๆ ก็มักจะได้ยินเสียงดนตรีไทยดังมาจากห้องนาฏศิลป์ บางคนก็เจอกับผู้หญิงใส่ชุดนางรำ ยืนร่ายรำอยู่ระเบียงอาคาร และบางคนที่มักจะลบหลู่หรือท้าทายก็จะเจอกับน้อยหนาที่ร่ายรำในท่าทางที่ผิดรูปผิดร่าง ปรบมือสิ รออะไร
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Rage on that beat, going crazy.